นี้เราไม่โอเคแล้วเราจะไปใช้อีกเบอร์หนึ่งเรามีสองเบอร์ เขามีเดี๋ยวสักพักหนึ่งไม่นานอ่ะเพราะว่ามีผู้จัดการโทรมาเลยว่านี่จะปรับให้เนี่ยให้เนี่ยสัญญาณเดิมเลยเนี่ยเหมือนเดิมเนี่ยแต่เป็นราคาอีกราคาเนี้ยราคาประหยัดอะไรเงี้ยอะไรเงี้ยก็สัญญาณเดิมทำไมคุณทำได้อะถ้าเราจะเลิกคุณทำได้ ใช่ไหมมันเป็นแบบนี้ เจอมาแบบนี้ก็ต้องให้ฟังแบบนี้ไงว่า รอบคอบหน่อยก็แล้วกันไปติดต่อเจ้าหน้าที่อะไร เราอย่าไปเชื่อเขาทั้งหมดหรอกเพราะเขาก็เป็นพนักงานไงรับจ้างมาไง ใช่ไหมแล้ววันวันหนึ่งก็โทรมาโทรมาจะให้เราใช้เน็ตบ้านเน็ตอะไรอย่างเงี้ย เราไม่จำเป็นขนาดนั้นนะเรา เนาะไอ้นู่นไอ้นี่เดี๋ยวก็จะไอ้นู่นไอ้นี่อะไรอย่างเงี้ยถามหน่อยว่าถ้าฉันไม่จ่ายเงินเนี่ยคุณทวงฉันไหมล่ะ มันไม่ใช่อ่ะ ที่เราพอดีของเราอ่ะเราเศรษฐกิจพอเพียงของเราแล้วแค่นี้ ก็จะบังคับให้ใช้นู่นใช้นี่ใช้นู่นใช้นี่อะไรก็ไม่รู้ วันนี้คุยเยอะหน่อยนะเดี๋ยวก็ จะชั่วโมงแล้วเดี๋ยวก็ขอนะคะ ขอตัวไปทำคลิปต่อนะคะ เดี๋ยวเย็นเจอกันแล้วก็กลางคืนเจอกัน ขอบคุณนะคะที่เข้ามาคุยขอบคุณจากใจเลยนะคะ เจอป้าไก่ป้าไก่รู้จักป้าไก่ไหมคะในป้าไก่ชอบบ่นอะ <laughs> ป้าไก่อะ เจอป้าไก่ตัวจริงแล้วเนี่ย นี่คุยเรื่องสัญญาณ โมโหแต่เช้าอ่ะ วันนี้คือโมโหแต่เช้าป้าไก่อะป้าไก่ที่ในเรื่องไอ้นั่นน่ะป้าไก่ที่เขาชอบเป็นแม่บ้านแล้วก็ชอบบ่นนิดๆน่ะเป๊ะๆหน่อย <laughs> วันนี้เป็นป้าไก่สวมเป็นป้าไก่คือวันนี้โมโหแต่เช้าเช้าขึ้นมาไม่มีอะไรมีแบบเอ้ยแล้วตำรวจเอกอะไรก็ไม่รู้โทรมาคุณไปเปิดเบอร์อะไรอ่ะไปเปิดเบอร์น่ะ เราบอกเราไม่เคยเปิดอ่ะเนี่ยมีใครเอาชื่อคุณไปโอ้อะไรก็ไม่รู้อ่ะคือ มันรำคาญอ่ะเรื่องไม่เป็นเรื่องอ่ะมันอะไรก็ไม่รู้อ่ะ เราไม่เคยเปิดนะเราก็เลยรู้เลยว่าคุณมันโกหกไงมันโกหกเราไม่เคยไปเปิดเบอร์เปิดอะไรอย่างเงี้ยอะไรเงี้ย หรือจะมาโทรมาบอกว่าเราอ่ะโดนอะไรทำบัญชีม้าหรืออะไร มีใครเอาเบอร์เราไป โอ้ไร้สาระจริงๆแล้วเราก็ไม่ใช่คนที่แบบออกไปใช้ชีวิตแบบอะไรอย่างนั้นนักหนาอะไรเงี้ย เนาะเนาะคนหากินแบบนี้นะเศรษฐกิจย่ำแย่อะหากินแบบนี้ ถ้าเกิดเราไปคุยกับมันมากๆเดี๋ยวมันก็บอกว่าเออมาจบที่มันเลยเดี๋ยวมันก็จ่ายเงินกับมันไปก็รู้อยู่แล้วก็เคยไงเคยเมื่อก่อนเนี่ย เมื่อก่อนผ่อนรถน่ะหลายสิบปีแล้วนานแล้ว ก็ผ่อนรถนะ ถึงเวลาเดี๋ยวก็โทรมาแล้วโทรมาแล้วว่าเราเนี่ยค้างค่าอะไรไม่ได้ผ่อน จ่ายช้าไปวันหนึ่งอะไรเงี้ยก็คิด3,500 4,000เนี่ยแต่วันอ้าวก็เราดีวันที่16เราจ่ายวันที่17อ้าวคิดนะ3,500แล้วเฮ้ยเราก็จ่ายให้สองงวดสองงวดเราก็จ่ายเออตอนนั้นเราจ่ายให้มันทำไมนะเราตอนหลังไปอ่าน สำนักงานทนายความเฮ้ยเราไม่ต้องจ่ายนี่หว่าเราช้าไปวันหนึ่งนะเพราะว่ามันผิดพลาดนะไม่ว่าจะกี่วันก็คิด3,500เราก็จ่ายให้มันทีละ3,500 3,500นะ นอกเหนือจากดิวค่านั่นนะเราก็เคยเสียไงเออเมื่อก่อนเนี้ยพวกนี้มันหากินแบบนี้นะไอ้บริษัทไฟแนนซ์นี่แหละ นั่นแหละมันหาทางหากินของมันคนเรามันไม่ได้ มันก็สำเหมาอะเนาะ มีมั่งไม่มีมั่งก็เที่ยวหลอกคนอื่นเขากินเนี่ยเคยจ่ายไปนะทีละ3,000กว่า4,000กว่าอะไรเงี้ยเมื่อก่อนนี้อยู่ที่ทำงานไงเท่าไหร่เท่าไหร่เราก็จ่ายไง เราก็คิดว่าเออเราไปผิดนัดเขาช้าอะไรเงี้ยแต่จริงๆช้าไปวันสองวันมันก็ไม่ใช่เท่าไหร่ดอกเบี้ยมันก็ขึ้นมาไม่เท่าไหร่มันคิดเราทีละ3,500นะ3,500นี่ไม่ใช่ดิวนะ คือค่าปรับ <laughs> เคยเจอแบบนี้ไงตอนหลังก็เลยรู้เลยไม่มีทางเสียรู้พวกมันน่ะ เออแต่ก็มีนะไปทำดอกไม้ให้ที่โดนหลอกอะ <laughs> มีคนพาไปโดนหลอก <laughs> มันก็ไม่อยากคุยนะ <laughs> มันเห็นเราเป็นหมูไง